สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถสวย VIP 1 คันเลยครับ คันนี้จัดทรงลงล้องามๆมาให้ครับ ยางเบิกใหม่4เส้นครับ ชุดแต่งรอบคัน สวยสมบูรณ์เดิมบางไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ แต่งไปก็เกือบแสนแล้วครับคันนี้ลองชมนะครับสำหรับคนที่ชอบไม่ต้องทำเองครับ จัดไปเลยครับ Honda Accord นะครับปี 2013 นะครับ 2.0 EL สวยๆครับ จัดทรงสภาพไว้ให้งามๆ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ รับประกันโครงสร้างนะครับ ตัวนี้สภาพป้ายแดงครับ ใหม่และสวยมากๆ ภายในจัดไปครับ งามๆ ใหม่เอี่ยมเลย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็ก ABS ดิสเบรกนะครับ กระจกซ้ายขวาพับไฟฟ้าขึ้นลงไฟฟ้า เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า แอร์หลังนะครับ เย็นสะดวกสบายกว้างขวาง ทรงหรูดูดี VIP แบบนี้ชอบและสนใจนะครับ ไปดูรถตรวจสอบสภาพได้เลยอยู่ที่บางแค คันนี้ 419,000 บาทนะครับ ใครจะผ่อนก็ 7-8,000 นะครับ 6 ปีขึ้นกับเครดิตดีครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ยังได้เลยครับ คันนี้ สวยครับ หาไว้ใช้งานคุ้มหรือไม่ถูกใจหรือเปล่านะครับ ดำดุสไตล์ VIP สวยๆ จัดไปเลยครับ นี่ครับ ยางใหม่4เส้นเลยครับ แม็กก็สวยครับตัวนี้ ไปดูรถทดลองขับนะครับสำหรับคนที่ชอบ ไม่ต้องทำเองไม่ต้องเติมเองแล้วครับ จัดไว้ให้เรียบร้อย สีดำดุแบบนี้ทรง VIP ต่างหากเป็น Accord ซะด้วยนะครับ ชอบสนใจโทรเจรจาไปดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ คันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกกับสมาชิกที่ชอบ Accord นะครับ ปี 2013 ด้วยครับ ราคา 419,000 นะครับ เจรจาแจ้งมาจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้ครับ เรียกว่าถ้าใครชอบ Accord นะครับ คันนี้ก็ต้องบอกว่าห้ามพลาดนะครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะครับ ตกแต่งลายไม้เดิมมาจากโรงงาน สวยสมบูรณ์มากๆนะครับ เจ้าของดูแลดี แล้วก็ดูแลมาไว้ทุกระยะครับ เข้าศูนย์หมดครับ เช็คสมบูรณ์ใช้ได้โดยทันที ไม่ต้องเก็บซ่อมไม่ต้องเก็บทำนะครับ สนใจไปดูรถตรวจสอบสภาพได้เลยครับ ภายในใหม่และก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ใครที่ชอบ Accord คันนี้สุดจัดห้ามพลาดครับ สวยสมบูรณ์ ราคากำลังดีครับ ถ้าเทียบสภาพโดยทั่วไปแล้ว คันนี้ไปดูรถนะครับ อยู่ที่บางแคนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักนะครับ ถ้าตรวจสอบพบเจอว่าโกหกหมกเม็ดนะครับ คืนเงินเลยครับ และแถมเงินค่าตกใจให้ด้วยนะครับ เอาละครับ ถ้าชอบนะครับ ลองเช็คลองชมด้วยตา ถ้าสนใจจริง ต้องไปดูรถตรวจสอบสภาพด้วยตา จะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นครับ สามารถเข้าไปศึกษาหาข้อมูลเรื่องราวการซ่อมบำรุงได้ใน Accord Club นะครับ ก็จะมีคนที่ใช้งานอยู่ สามารถแบ่งปันประสบการณ์ได้ครับ คันนี้สวยและพร้อมมากๆครับ